วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มันก็เป็นเหมือนกำลังใจที่ดีของเราอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหายเหนื่อยเพราะว่าเราเราพูดตั้งแต่ก่อนละคร on air แล้วว่าเรื่องนี้เราเราเอาจริงก็สุดท้ายแล้ว feedback โอเคทุกคน happy ก็ก็ก็ดีครับตรงตามที่เคยพูดไว้ก็คือบอกว่าอยากให้เรื่องนี้ เป็นโปรเจกต์ที่ดีใต้หล้าคือโปรเจกต์ที่ดีเอาดูแบบอย่างนะอะไรเงี้ยเราดีใจมาก เออจริงๆก็ต้องขอบคุณขอบคุณแฟนๆขอบคุณคนดูขอบคุณ feedback ดีๆที่ให้เห็นนะครับเยอะคือมัน คือมันเยอะจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้อยากแบบจะพูดว่าโอ้คนคนชมเยอะเลยแต่แบบเราเราเห็นนะครั้งนี้มันเยอะจริงๆเยอะกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดที่เคยเป็นมาอะไรเงี้ยก็ ก็ดีใจมันก็เป็นเหมือนกำลังใจที่ดีของเราอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหายเหนื่อยเพราะว่าเราเราพูดตั้งแต่ก่อนละคร on air แล้วว่าเรื่องนี้เราเราเอาจริงเราแบบเราเราหนักกับมันมากเราเราเราเอาชีวิตไปแลกกับมันอ่ะกับตัวละครนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอ feedback มันออกมาอย่างนี้ก็โอเคแต่เขาบอกไว้ก่อนว่าใต้หล้าผม ก็ก็ถือว่าดีไหมก็ดีนะแต่ ผมดีได้มากกว่านี้นะเรื่องหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู เออก็ไม่ได้โม้แต่แค่แค่แค่จะบอกว่าก็ก็ยังสุดได้กว่านี้อีกเยอะอยู่นะเออ
ไม่คือหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหิรัญร้ายมากอะแต่คนก็รัก
ใช่ครับนี่แหละคือ point ที่เราต้องการจะนำเสนอหิรัญตั้งแต่แรกดีใจมากเลยที่แบบคนเขาเห็น เรากลัวมากตอนแรกว่าจะกลายเป็นคนก็เกลียดไปงั้นเล่นในคนเกลียดไม่เห็นยากเลยเล่นตัวร้ายอ่ะก็เล่นตามบทไปเดี๋ยวคนก็เกลียดเองอ่ะถ้าเออใช่แต่ว่าหิรัญมันทั้งรักทั้งเกลียดเพราะว่ามันแบบมีความน่าสงสารอยู่ คือเราต้องการนำเสนอมุมครอบครัวให้มันออกมาชัดที่สุดต้องขอบคุณพี่ดอมด้วยพี่ดอมพี่อ๋อมคือเป็นอีก ปัจจัยใหญ่ๆที่ทำให้ตัวละครหิรัญออกมาได้ดีขนาดนี้ต้องต้องยกเครดิตให้พี่พี่ดอมพี่อ๋อมพ่อแม่ผมในเรื่องด้วยใช่ครับเราไม่เล่นละครเราเล่นจริง เราเราเวลาตอนเรา record เราไม่เคยคิดว่านี่คือการเล่นละคร นี่คือการนี่คือของจริง ตอนแรกๆพวกเราก็คุยกันตลกๆนะนักแสดงพี่สันนี่คนหนึ่งก็แบบมันจะได้ไหมวะมันแบบ กลัวเพราะมันเป็นการทำอะไรใหม่ๆถือว่าเป็นทำทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะกับละครแนวแบบนี้ที่มันแบบอาจจะมีแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้เยอะไม่ได้เห็นได้ทั่วไปมากอะไรเงี้ยก็ ก็สุดท้ายแล้ว feedback โอเคทุกคน happy ก็ก็ก็ดีครับ ตรงตามที่เคยพูดไว้ก็คือบอกว่าอยากให้เรื่องนี้ เป็นโปรเจกต์ที่ดี เป็นโปรเจกต์ที่แบบเป็นแบบ case study ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยใต้หล้าคือโปรเจกต์ที่ดีเอาดูแบบอย่างนะอะไรเงี้ยเราดีใจมาก คือแฟนๆก็ ก็บอกตลอดแหละว่าเขาเห็นพัฒนาการเราตลอดเพราะว่าแฟนๆเรา เขาหลายๆคนนะครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้จักเรามาตั้งแต่ก่อนเราเข้าวงการ ในมุมไบร์ทนะ ก็เขาก็เห็นเราตั้งแต่ยังเป็นแบบ อะไรไม่รู้เลยยังไม่เป็นจนเริ่มมาเป็นจนเริ่มรู้เรื่องจนเริ่มอะไรเงี้ยเขาเห็นเราตั้งแต่แบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งอ่ะลบห้าสิบอ่ะกว่าจะขึ้นมาศูนย์ได้ก็เหนื่อยจะตายแล้วแล้วเราก็ตอนนี้เรากำลังค่อยๆขึ้นค่อยๆค่อยๆขึ้นไปอีกใช่แล้วก็ เขาก็น่าจะ happy นะเพราะว่าเขาก็เหมือนได้เฝ้าดูเด็กคนหนึ่งที่แบบมันมัน grow ว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับไม่เท่าเดิมไม่ได้เท่าเดิมคือขาดทุนสำหรับผมนะถ้าถ้าเก่งเท่าเดิมเท่ากับว่าขาดทุนต้องเก่งขึ้นถึงถึงเท่าทุนแต่ถ้าเก่งขึ้นมากๆเนี่ยถึงเราได้กำไรแต่ว่าเรื่องหน้ายังไงก็ต้องดีกว่าเรื่องนี้เพราะว่า ผม ผมก็จะเล่นแค่เรื่องเดียวหมายถึงเรื่องเรื่องหน้าเพราะตอนใต้หล้าเนี่ยเราถ่ายพร้อมกันสองเรื่องคือพิษรักกับใต้หล้ามัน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 ก็เหนื่อยแหละแต่มันก็ทำได้เต็มที่เท่าที่ทำได้ตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าเรื่องเดียวเราคิดว่า เราน่าจะโฟกัสกับมันได้ได้ดีกว่าอยากลองดูว่าถ้าถ้าเล่นแบบเน้นๆเรื่องเดียวเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่เชียววะอะไรเงี้ย